จริงเหรอเนี่ย เปิดค่าตัวชมพู่ อารยา เล่นละครเรื่องแรกปี 2541 ได้เท่านี้เอง เป็นอีกหนึ่งซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้สำหรับชมพู่ อารยา นอกจากงานในวงการของประเทศไทยแล้ว เธอยังออกงานอีเวนต์รับงานที่ต่างประเทศด้วย ก่อนหน้านี้ในช่วงที่ยังไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ก็ต้องเห็นแม่ชมนั้นเดินเฉิดฉายที่พรมแดงเมืองคานที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วและนอกจากนี้ค่าตัวปัจจุบันของเธอนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ค่าตัวในการเล่นละครประมาณ 75,000 บาทต่อตอน ค่าตัวในการออกงานอีเวนต์ประมาณ 120,000 บาทต่อครั้ง และค่าโฆษณาประมาณ 7,500,000 บาทต่อชิ้นเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะขึ้นแท่นเป็นซุปตาอย่างในตอนนี้ เมื่อก่อนย้อนกลับไปเมื่อปี 2541 ชมพู่เคยเป็นแค่ตัวประกอบในละครเรื่อง มารยาริษยาเวอร์ชั่นที่นกสินจัยเปล่งพานิชและลูกเกดเมทินีกิ่งโพยม ซึ่งในตอนนั้นค่าตัวอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com